เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming นะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้นะครับระหว่างที่ผมได้ดู meta นะครับซึ่งผมดู meta มาจากไหนนี่เลยครับเพื่อนๆเป็น meta ที่มาจาก Official นะครับจาก Anime Last Stand Wiki นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมสนใจที่สุดในวันนี้นะครับไม่ใช่ตัวไหนครับผมก็ไล่ดูว่าธาตุในแต่ละตัวของผมนี่มันขาดอะไรซึ่งผมดูแล้วมีอยู่2ธาตุหลักๆตอนนี้ที่ขาดมากๆเลยนะครับก็คือธาตุไฟกับธาตุพืช และเพื่อนๆเห็นตารางธาตุพืชไหมครับเมื่อกี้นี้มันมีอยู่1ตัวครับที่โผล่ออกมา นั่นก็คือตัวนี้ครับเพื่อนๆ มันคือตัวมากินั่นเองครับ เป็นมากินะครับเพื่อนๆซึ่ง มันติด top 2นะครับแต่ร่างมันอยู่แค่ Celestial ซึ่งตบ ชูซูหรือว่าเอสเปอร์ทัสึมากิหรือว่าแม้กระทั่งวูคองก็ตก tier นะครับจริงๆผมน่าจะทำวูคองแต่ว่าผมมาเจอตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากประกอบกับ buff ที่ผมได้รับมานี่มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพื่อนๆเลยวันนี้นะครับจะมาปั้นตัวนี้ให้ดูกันนะครับวิธีการ EVO ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเพื่อนก็ให้หา Special นะครับ Grade Object อันนี้อยู่ที่ Legend Stage X3 ของชิบูย่านะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ Destroy Shinjuku นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ Legend Stage กันก่อนเลยนะครับเพื่อน เริ่มที่ของขออภัยไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า ไม่เคยชินสักทีโอเคเราจะไปที่ Legend Stage ของชิบูย่านะครับด่านที่3นะครับก็จะ drop ได้นะครับก็ฟาร์มแป๊บเดียวครับซึ่งเป็นตัวละครที่เคลียร์ง่ายมากแล้วก็ของมากินะครับมากิตัวละครกับของ EVO แล้วก็นิ้วนะครับ3อย่างสามารถหาได้จากตรงนี้เลยถ้าเพื่อนๆดวงเกลือเหมือนผมก็ต้องการันตีนะครับ25 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ลงได้ที่ Legend ด่าน1ของชินจูกุนะครับเพื่อนๆ โอเคเรามาดูที่ มากิกันก่อนเลยนะครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่ามันโหดที่ตรงไหนของที่ใช้ EVO ก็จะมีดาบของมากินะครับ Special Grade นะครับNature Essence 500 อันนะครับ นิ้วสุกุนะ120 นะครับ แล้วก็จะมี Mythic Shard Legendary Shard แล้วก็ Epic Spirit Shard นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรากด EVO ไปเลยนะครับ ก็จะได้ มากิร่าง Divine Lock หรือเป็นร่างที่สู้กับสึคุนะนะครับ ในศึก ใกล้ๆจะจบแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับ พอได้มาก็จะได้รับสถานะ มันลิเตเลตมานะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็น cosmetic ของมากิโอ้ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเนี่ยเป็น Celestial ที่ออกแบบมา ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับ ไม่รกนะครับ ถ้าเกิดว่าให้บาดแผลของมากิมาเมื่อกี้นี้ก็คือจะ work มาก โอเค ตามธรรมเนียมเรานะ เดี๋ยวเราไปสุ่มนะครับ สุ่ม reroll กันก่อนเลยก่อนที่เราจะไปสุ่ม reroll เราก็ไปเจอ enchant ก่อนเลยนะครับว่ามากิของเรานั้นจะได้อะไรบ้างครับ โอเค มีทั้งหมด 5 อันนะครับ โอ้โหเชียว นิดเดียวนะครับ ได้ลบคอร์สมาไม่เอา กอเลียดก็ไม่ได้ โอเค ได้ damage นะครับเพื่อนได้ damage นะครับ ซึ่ง ก็โอเคนะครับ เป็นพื้นฐาน โอเค วันนี้ก็มี lucky คูณ 4 นะครับ ในการสุ่ม reroll เพราะฉะนั้นผมหวังว่า บอสจะเอากิจไม้ผมนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปเลยนะครับ จะไปเร็วๆเลยนะครับ โอเค มีทั้งหมดเกือบพันอันนะครับ เมื่อวานก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับ เพราะว่า พักคอมนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราจะปิด Overlord ไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเอากิจไป ยาวไป ยังนิ่งอยู่ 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 และเป็นอวตารเดิมนะครับ ใช้ประมาณ 300 reroll นะครับ ได้ buff อวตารมา โอเค โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปรีวิว skill นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาน้องมากินั้นไปเวลก่อนนะครับ เพื่อนๆ ให้เป็นเวล 85 ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนน้องมากิเวลเต็มและอยู่ในด่านเลยนะครับ โอเคครับ ไว้พบกันนะครับที่ใน Infinite ไป โอเคครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Infinite เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราไปรีวิวตัวละครนะเพื่อนๆเห็น cosmetic นะครับ เมื่อกี้น่าจะ bug นะครับผมก็ตอนนี้ รอยแผลของน้องมากิก็อยู่ในตัวเราแล้วทำให้มันเท่ขึ้นอย่างมากครับ โอ้โห อดใจไม่ไหวเลยครับเนี่ย โอเค เราไปดูที่ไฮไลท์ของเราครับ โอเค น้องมากิของเรานะครับ ตอนนี้เวล 85 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระดับ Celestial นะครับ ตัวละคร meta ที่เป็น Celestial ไม่กี่ตัวนะครับ โอเค damage เริ่มต้นอยู่ที่ 1.85 ล้านนะครับ cooldown อยู่ที่ 6 วิ โจมตีเป็นไฮบริดธาตุพืชนะครับ โอเค เราจะลองวางกันดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นการตีด้วยอาวุธนะครับ เราดูโมเดลช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อน เป็นการฟาดฟันที่แบบ วงจะใหญ่ไปไหนนะครับเนี่ย เป็นแบบ วงใหญ่มากครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะ ผมขอถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้ก่อนนะทำหน้าปก โอเคประมาณนี้แล้วกัน หรือว่าไกลๆหน่อยโอเคถ้าประมาณนี้ล่ะ อีกสักรอบหนึ่งโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนโอเคก็การโจมตีเป็นการโจมตีด้วยอาวุธนะครับเพื่อนเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับ ทำ damage ไม่รู้กี่ฮิตนะครับทีนี้เรามาดูที่ passive ของน้องมากิกันครับก็คือ Weapon Inventory นะครับก็คือทุกๆการโจมตี 5 ครั้งนะครับก็จะทำการสลับอาวุธนะครับตามลำดับ 5 อันดับตามอันดับข้างล่างเลยนะก็คือเรียงนะครับไม่ใช่สุ่มเหมือนกิลกาเมส EP ที่แล้วนะครับก็คือจะเรียงตามลำดับไปนะครับ โอเคมาดูอาวุธที่1นะครับ Soul Slipper นะครับจะเป็นการดูดเลือดศัตรูนะครับ 1% ของ HP สูงสุด 50 billion ครับโอ้โห และจะเมินการต้านสถานะของศัตรูนะครับ 35% ทุกประเภทนะครับพูดง่ายๆคือไม่สนใจเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นอาวุธ Cloudy Sword นะครับ Cloudy Sword นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 35% นะครับและก็เพิ่มระยะโจมตีอีก 15% นะครับ และจะทำให้ติดสถานะ cripple นะครับเมื่อโดนนะครับเมื่อโจมตีโดนสถานะ cripple นะครับ โอเคไปที่อาวุธต่อมาคือ Monster Bone นะครับ Monster Bone เนี่ยคือจะเพิ่มความรุนแรงของ Damage Dot นะครับเพื่อนๆ Damage Over Time นั่นเองครับประมาณ 50% นะครับเพื่อนๆและเมื่อศัตรูนะครับล้มลงหรือว่าติดสถานะนะครับจะโจมตีซ้ำด้วยความแรง 50% นะครับของพลังโจมตีปัจจุบันของมากินั่นเองนะครับ โอเคต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็น Heavenly Blade นะครับ Heavenly Blade ก็คือเมินข้อเสียทุกธาตุนะครับเมินข้อเสียของธาตุนะครับก็คือจะไม่สนใจธาตุนั่นเองและเพิ่มความเสียหายนะครับ ให้แก่ ศัตรูทุกธาตุนะครับ 50% นั่นเองครับ และก็มี skill แค่นี้เลยนะครับเพื่อนสำหรับน้องมากิของเราเดี๋ยวเราจะไปดูที่เวล 6 นะครับ Verdant Smash นะครับเป็นท่าของ ที่จะเปลี่ยนนะครับที่เวล 6 นะครับไป ตอนนี้ damage อยู่ที่ 74 ล้านนะครับเปลี่ยนท่าโจมตีแล้วเรามาดูใกล้ๆกันเลยครับเพื่อน เป็นท่า Verdant Smash นะครับเป็นการฟาดฟันนะครับแทนที่จะตีหลายฮิตนะครับเมื่อกี้ ผมอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนอาวุธด้วยไหมเวลามี buff เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับแค่บอกเฉยๆนะครับเหมือนขึ้นเหมือนกิลกาเมสเลยนะครับเป็นสถานะ cripple นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนอาวุธนะครับ จริงๆถ้ามันทำแล้วเปลี่ยนอาวุธได้มันจะสุดยอดกว่าเดิมมากเดี๋ยวเราลองคูณ2นิดนึงนะครับ เปลี่ยนนะ ยังติด cripple อยู่นะครับ ต้องรอดูโอเครอดูนะครับน่าจะไม่มีเปลี่ยนนะครับผมว่าดูจากอันนี้แหละไม่น่าจะมีเปลี่ยนนะครับ3ละ รอ4จะเป็น Monster Bone นะครับ Monster Bone ก็คือเพิ่ม damage โจมตีนะครับจาก74ล้านเอ้ยไม่ใช่ขออภัยมันจะเป็น dot นะครับทำ damage dot เหมือนจะ ไม่เห็นขึ้นสถานะเลย เหมือนว่าทุกการโจมตี5ผมว่าน่าจะเกิน5ครั้งละ โอเค อ๋อนี่มี ใช่หรือเปล่าแสงอะไรวะเป็นแสงไฟไหม้โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆก็ยังโจมตีไปเรื่อยๆนะครับยังโจมตีไปเรื่อยๆโอเคเราจะไปกันต่อนะครับถ้างั้น ที่เวลที่10นะครับจะเป็นการเปลี่ยนท่าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนท่าเป็น Soul Splitting Smash นะครับ Soul Splitting Smash ก็จะอยู่ที่ damage 324 ล้านนะครับระยะอยู่ที่ 68.3 นะครับการโจมตีอยู่ที่ 9 วินะครับแล้วก็มีคิ damage 75% คิโอกาสคิ 15% นั่นเองครับดูท่าโจมตีกัน ช้าๆหน่อยแล้วกัน เป็นการโจมตียังไงเอ่ย พุ่งเข้าไป ฟันนะครับพุ่งเข้าไปฟันแค่นั้นเลย และ damage สุทธิอยู่ที่300 ล้านประมาณโดยประมาณนะครับ300 ล้านโอเคเดี๋ยวเราจะลอง buff ให้กับอันนี้ดูก่อนนะครับว่าถ้า buff power ไปแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่355 ล้านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นตัว Celestial ที่มีคุณสมบัติหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าก็ ผมมองว่ามันยังไม่สุดนะครับมันยังไม่สุดโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับค่าคอร์สทั้งหมดอยู่ที่ 480,000 นะครับในการอัพเต็มนะครับเพื่อนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับน้องมากินะครับตัวตึงในจูจุสึไคเซ็นนะครับโอเคครับถ้าวันนี้เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม Catsgaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ